สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนู ห่อหมกไก่ใส่วุ้นเส้นเด้อจ้ะ เป็นเมนูบ้านๆเมนูง่ายๆอีกแล้วเด้อจ้า แต่ว่าเฮ็ดออกมาแล้วกินแซ่บเด้อจ้ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งว่าเครื่องปรุงมีหยังแหน่ อย่างแรกเด้อจ้ะ อันนี้ไก่น่องเด้อจ้ะข่อยใส่ไก่น่อง ปริมาณก็ตามชอบคือเก่าเด้อจ้า ต่อไป วุ้นเส้นจ้ะ วุ้นเส้นก็ปริมาณก็ตามความชอบคือกันจ้ะข่อยมักใส่ไอ้วุ้นเส้นหลายๆเด้ข่อยมักกินวุ้นเส้นเขาว่าแซ่บดี มื้อนี้ก็เฮ็ดหลายคือเก่าเด้อจ้ะเพราะว่าเฮ็ดกินหลายเวลา อันนี้พริกแกงเผ็ดเด้อจ้ะ ความเผ็ดก็ตามต้องการคือเก่าจ้ะ ต้นหอม ต้นหอมหั่นจ้ะเอาไว้ใส่ แล้วก็จะมีพริกลูกโดดออกมาจากช่องฟรีซด้วยจ้ะนี่ยังเป็นเกล็ดน้ำแข็งอยู่เลยจ้ะนี่ ใบแมงลักจ้ะใบแมงลักก็เก็บมาจากต้น เก็บใบใหญ่มาจ้ะ ใบที่เด็ดยอดก็กำลังแตกเต็ม ส่วนเครื่องปรุงอย่างอื่นด้วยจ้ะนี่ ก็มีง่ายๆจ้ะ ชูรส รสดี ที่ขาดบ่ได้เลยจ้ะน้ำปลาร้า เพราะว่าเป็นเมนูปลาๆต้องใส่น้ำปลาร้าด้วยจ้ะ น้ำปลาร้า น้ำปลา แค่นี้เลยจ้ะเครื่องปรุงมีบ่หลายอย่างหรอกจ้า เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือเฮ็ดเลยเด้อจ้า เดี๋ยวเราจะไปเริ่มปรุงเครื่องเลยเด้อจ้ะ นี่เนื้อไก่เอาพริกแกงใส่ลงไปเลยเด้อจ้ะ พริกแกงข่อยเป็นพริกแกงที่ว่าสำเร็จแล้วเด้อจ้ะ ความเผ็ดก็ตามชอบนะจ๊ะ ใส่พริกแกงลงไปแล้วก็คนๆกันเลยจ้ะ คลุกๆให้เข้ากันจ้า ปรุงเครื่องเลยจ้ะ ชูรสเนาะ ใส่ชูรสลงไปเลย ผู้บ่กินชูรสก็บ่ต้องใส่เด้อจ้า ใส่ชูรสรสดี รสดี น้ำปลาร้าเด้อจ้ะ เอากะเบิ่งเด้อจ้ะ น้ำปลาร้าเข้มข้นนัวๆ ห่อหมกปลาเขาต้องใส่น้ำปลาร้าเนาะจ้ะคือหมกหน่อไม้คือกันเนาะโอ้ย หมกหน่อไม้ก็ต้องใส่ปลาร้า ใส่น้ำปลาจ้ะ มื้อนี้ใส่แต่น้ำปลาบ่ใส่เกลือหรอกจ้ะ คนให้เข้ากัน ใส่ปลาร้าจะได้นัวๆ หอม หอมน้ำปลาร้าจ้ะกับพริกแกง เสียงแมวก็ฮ้องอีกเลยจ้ะ เคยถ่ายวิดีโอแมวฮ้องเด้ ก็จะเพิ่มน้ำปลาอีกจักหน่อย เพราะว่าบ่ได้ใส่เกลือเนาะจ้ะ เฮ็ดง่ายๆจ้ะ กินกับข้าวเหนียวก็ได้ข้าวเจ้าก็ได้เด้อจ้ะ มาที่นี่ เอาวุ้นเส้นใส่ลงเด้อจ้ะ ใส่วุ้นเส้นลงไปเลย แล้วแต่มักนะจ้ะ ข่อยใส่วุ้นเส้นห่อน้อยๆอันตาวุ้นเส้นนะคะห่อได้จ้ะนี่ พอหนึ่งเราก็จะตึงขึ้นมาได้นี่พุดอะยังหลายเลย ผมมักกินวุ้นเส้นเขาว่าแซ่บดี หมกใส่ไก่แซ่บเด้วุ้นเส้นจ้ะ ถ้าผู้ใดยังบ่เคยลองก็ลองเบิ่งเด้อจ้า ถ้าไอเฮ็ดอีกแบบอย่างหนึ่งเป็นเมนูภาคเหนือก็แซ่บเด้อจ้ะ เขาจะเอาไปนึ่งเขาจะคั่วก่อนแล้วก็ไปนึ่ง นึ่งวุ้นเส้นใส่ไก่คือกันแต่ว่าเฮ็ดคนละแบบกับอันนี้จ้ะ เวลาเราคนลงไปก็จะยุบหางจั่งซี้ละแต่เวลาเรานึ่งเราจะตึงขึ้นมาเนาะวุ้นเส้นจ้ะ คนให้เข้ากันด้วยจ้ะ เดี๋ยวเราจะเอากระดาษฟอยล์ด้วยจ้ะนี่ กระดาษฟอยล์ห่อแบบนี้เลยจ้ะนี่ จะนึ่งใส่อันห่อใหญ่เลยจ้ะนี่ ถ้าเบิ่งสั้นเดียวสิเต็มบ่ ไอ้ที่เหลือบ่ ถ้าไอ้สั้นเดียวหลายพวกก็จะใส่สองสั้นด้วยจ้ะ นึ่งแบบนี้เลยง่ายๆด้วยจ้ะ เราก็ตักใส่ลงไปในซึ่งสีเลยจ้ะ ทำแบบง่ายๆนะจ๊ะ ถ้าไผมีใบตอง ห่อใบตองก็ได้เด้อจ้ะ ตอนนี้มองเห็นแต่วุ้นเส้นเด้วุ้นเส้นหลายๆ แต่ว่าเฮ็ดออกมาแล้วแซ่บเด้อจ้ะ ต้องใส่สองชั้นจะได้สุกเร็วๆ สีแดงดีเนาะ ใส่จั่งซี้ล่ะจ้ะเนี่ย แค่นี้ก็ ง่ายๆจ้ะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดเดี๋ยวใส่ซึ่งหนึ่งด้วยจ้ะ ใส่สองชั้น นี่จ้ะ ใส่สองชั้น ใส่สองชั้นน้ำกำลังเดือด เดี๋ยวสิเอานี่ ลงไปนึ่งเลยเด้อจ้ะ เฮาก็นึ่งประมาณจัก30นาที40นาทีเด้อจ้ะ แล้วเราก็เช็คว่าสุกดียัง ถ้ายังบ่สุกดีหรือว่าจั่งใดเราก็นึ่งต่อเด้อจ้ะเรากะเบิ่งได้เด้อจ้า เดี๋ยวหลังจากนั้นเราค่อยมาเบิ่งกันอีกเทื่อเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้า หลังจากนึ่งแล้ว40นาทีเด้อจ้ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ล่ะจ้ะ หน้าตาน่ากินบ่จ้ะหอมหอมเด้ เบิ่งหน้าตาใกล้เด้อจ้ะ น่ากินมากเนาะ ได้ข้าวเหนียวฮ้อนๆอันมากินนี่คือสิแซ่บเนาะแต่ว่ากินกับข้าวเจ้าก็แซ่บคือกันเด้อจ้ะ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้ะเมนูง่ายๆแต่ว่าแซ่บเด้อจ้ะได้กินแล้วสิติดใจ เดี๋ยวเบิ่งดู ให้เบิ่งใกล้ๆหน้าตาน่ากินขนาดเลยเด้อจ้า เดี๋ยวคลิปนี้จบลงแค่นี้ก่อนนะจ้าคลิปหน้าจะถ่ายอย่างอื่นมาให้เบิ่งใหม่อีกฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะจ้า และขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีจ้า